Mimosa.
พูดด้วยค่ะ
ผักกระเฉด
ผักกระเฉด
Coriander. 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 ผักชี
ผักชี
Cilantro.
Fruit.
Fruits
Fruit.
พูดตามเลยค่ะ
ผลไม้
พูด
Apple.
แอปเปิ้ล
Apple.
ฝรั่งน้องอลินเอาอะไรมาคะ เอาอะไรมา
ผักหรือเปล่า
เอาอะไรคะเอาชมพู่เอาอะไรมาอีกคะ
ที่นี่
ผักหัวไชเท้าใช่ไหมคะ เอาน้องหอมเอาอะไรมาคะช่วยดูเลยค่ะ เอาแตงกวากับอะไรมาคะ
ชอบนี้อ่ะ
มะเขือ เอาผักกาดกับอะไรมาคะ
สตรอเบอรี่
เอาส้มมาใช่ไหมคะ น้องมุกเอาอะไรมา
เอาสตรอเบอรี่
เอา
แดง
สตรอเบอรี่กับแตงเชอเต็มเอาอะไรมาคะ เอาส้มมาเอาจงตบมือกัน พอเรากำลังสบายจะหัวเราะดัง พอเรากำลังสบายจะหัวเราะดัง สบายจะตบมือกัน พอเรากำลังสบายจะตบมือกัน พอเรากำลังมี ใจยิ้มใจอารมณ์ดีจากเรากินอะไรกันบ้างจงตบมือกัน สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยเรื่องอะไรคะ
ผลไม้
เราให้เสียงดังๆค่ะ
ผลไม้ หัวหอม
ไม่ใช่เขาเรียกว่าหัวไชเท้า นี่เขาเรียกว่าหัวไชเท้านี่เป็นผักก่อนนะคะตะกร้านี้เป็นผักนะคะดูนะคะตะกร้านี้เป็นผักนี่คือผักอะไรคะ เก่งมาก very good ผักกาด นี่ก็ผักกาดเหมือนกันนี่ผักกาดแก้วไว้กินกับ ใช่ค่ะนี่ผักกาดแก้วนี่ผักกาดขาว นี่อะไรคะ โน่ มะเขือ มะเขืออันนี้อะไรคะ ไม่ใช่มันกลมๆอะไรคะมะนาวมะนาวเก่งมากเลยค่ะนี่ตะกร้านี้เป็นไปตะกร้านี้ผลไม้นี่อะไรคะ อาวุธอาวุธนี่อาวุธนี่สีอะไรคะ สีเขียวนี่สี กล้องเห็นหมดเลยเห็นไหมอะเนส sit down please ลูก นี่อะไรคะ ฝรั่งใช่ไหมคะใช่ฝรั่งเนี่ยลูก
ชมพู่
ชมพู่นี้มีกี่ลูกคะ
มีสองลูก
ไหนสองนิ้วอยู่ไหนคะ
นี่
สองนิ้วมันปากไปเขียนสองเลขสองกลางอากาศ เลขสอง นี่อะไรคะ
ส้มเป้
ส้มสเปนหรือส้มเขียวหวาน
ส้มเขียว
ส้มเขียวหวานเอานับดูส้มเขียวหวานมีกี่ลูกนะ
หนึ่ง
1 2 3
สอง สาม สี่
4ส้มเขียวหวานมี4ลูกครูนี้ว่านี่อะไรคะ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ที่มันมีรสชาติเป็นยังไงคะ
เปรี้ยวเปรี้ยว
เป็นยังไงคะ
เปรี้ยว
เปรี้ยวเดี๋ยวจะให้ชิมดูอันนี้อะไรคะ รู้จักไหม รู้จักไหมใครรู้จักบ้าง เขาเรียกว่า มะขาม อ๋อเด็กๆคิดว่ามะขามมีรสชาติเป็นยังไงคะโฟดหนังดีค่ะ
รสชาติเปรี้ยว
รสชาติเปรี้ยว นี่ครบแล้วนะคะแต่ก่อนเราจะทานนี่เราทานได้เลยไหมคะ เราทานได้เลยไหมทานได้เลยไหมคะ ซื้อมาแล้วต้องทานเลยไหม
ไม่เอา
ต้องทำยังไงก่อน
ต้องล้าง
ต้องยังไงคะ
ล้าง
ต้องยังไงคะ
ต้องล้าง
อ๋อไปจะถือไว้นะคะล้างเลยไปเลยค่ะเห็นไหมมา ไปเลยค่ะไปนั่งนะห้ามทานก่อนพี่เชอแตมมา ได้หยิบเลยค่ะ หยิบเลยแล้วก็ล้างก่อนค่ะ
เราจะไปที่
ล้างถือเบาๆ ต่อไปค่ะ นานามา หยิบเลยค่ะล้างเลยค่ะน้องนานาเอาสีเขียวไปค่ะไปเลยค่ะไทเกอร์มา ไทเกอร์มาเร็วๆไม่กินก่อนเดี๋ยวทานพร้อมกันแล้วบอกคุณนีด้วยว่ารสชาติมันเป็นยังไงไทเกอร์หยิบไปค่ะ
อยากกิน
ล้างเลยล้างเสร็จแล้วไปเลยค่ะ
โอ้ยลูกใส่บาตร
อ้าวข้าวโอ๊ตมา หยิบเลยแล้วก็ล้างเลยค่ะ
ใส่บาตร
ก่อนค่ะรอเพื่อนค่ะเดี๋ยวทานก่อนเอาล้างก่อนล้างฝรั่งก่อนเดี๋ยวคนนี้แบ่งให้ เอาดูฝรั่งนี่กินทั้งลูกได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้เราต้อง แกะก่อนนะ
ไม่
แล้วก็เฉาะมัน
ไปดีน้องฟ้า
หยิบไปเลยค่ะนางฟ้า
โอ้
ปุนมาเอาเลยค่ะ
กินไป
หยิบเลยค่ะใครจะกินผลไม้อะไรหนูหยิบไปเลยแล้วก็ล้างด้วย ล้างก่อนฝรั่งอ่ะนางฟ้าล้างให้แล้วกินได้เลย
ใส่บาตรจะกินทำไม
น้องเพลงมาทีละคนนะคะ
ใส่บาตรห้ามเลย
น้องเพลงมาตามลำดับค่ะ
ใส่บาตรเลย จะไปพร้อมกัน
อย่ากินก่อนอย่ากินพร้อมกันหยิบเร็ว
ใส่บาตร
ไปเลยค่ะล้างเลย
ใส่บาตรที่ใส่ นอนนะ
เอามานางฟ้าใสมา
และสีแดง
มาเร็วฟ้าใสหยิบเร็วๆค่ะเพื่อนรออยู่ลูก
อยากกินก่อน
หยิบเร็วหยิบค่ะ
สีแดง
หยิบเลยค่ะหยิบเลยค่ะไปเลยค่ะ
น้ำ
ล้าง
อยากกิ
อาลินมา
ได้กินหนอไปนะคะ
หยิบเลยใครอยากกินผลไม้อะไรหยิบเลยค่ะ
เห็นไหม เร็วเร็ว
ไปเลยค่ะ เอามาน้องพ่อมาเลยค่ะ
แต่เราดมเหมือนหมา เราดมเหมือนหมา
หยิบเลยน้องจะกินอะไร ไปเลยค่ะล้างก่อนเลยค่ะ
เหมือนหมามากเลยคุณ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาค่ะ ไปเลยล้างก่อน
อยากกินแล้ว ไม่ได้กินแล้วมีผู้เห็นแหละ
ไป
บอกจะกินแดงแล้วก็
นี่ เอามาน้องอันปัน
ไม่กิน
แต่ก่อนจะทานอะไรเราล้างมือใช่ไหมคะ ล้างมือให้สะอาดเราล้างแล้วมือของเราสะอาดแล้วล้างเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
นี่ จากวันนี้จากวัน
มาเลยค่ะ เวลาทานอะไรต้องล้างก่อนใช่ไหมคะซื้อมาจากตลาดแล้วค่ะ
กินก่อนนะเธอ
ซื้อมาจากตลาดแล้วกินเลยไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะต้องกลับมาล้างก่อนไปมาเร็วเนทเนทกินอะไรมาเร็วเนทมาเร็ว นายมาเอาผลไม้มาเร็วนาย นายกินไหม กินไหมลูก กินไหม น้องนายกินไหมถ้ากินออกมาเอาถ้าไม่กินก็นั่งลง เอาไปเลยค่ะ หวานคะ เปรี้ยวน้องมุกเปรี้ยวหรือหวานคะ
เปรี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ยวหรือหวานคะพี่เชแตม
หวาน
หวานเอานานาไหนของลูกอะ กินหมดแล้วไปเอาใหม่ไป เอาข้าวโอ๊ตกินหมดแล้วเหรอไปเอาค่ะ รสชาติเปรี้ยวหรือหวานคะ เปรี้ยวหรือหวาน
หวาน
หวานของนางฟ้าเปรี้ยวหรือหวานคะ
หวาน
หวานอย่าทิ้งเปลือกค่ะพี่บุญเปรี้ยวหรือหวานนะสตรอเบอรี่
หวาน
หวานเหรออลินฟ้าใสเปรี้ยวหรือหวานคะชมพู่ของ
หวาน
หวานเหรออลินเปรี้ยวหรือหวาน โฟสอาวุนเปรี้ยวหรือหวาน
หวาน
หวานอันปันเปรี้ยวหรือหวานคะสตรอเบอรี่
เปรี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ยวหรือหวาน ยิ้มอยู่หยิบเลยค่ะ ครูนีล้างให้หมดแล้วค่ะหนูทานเลยค่ะ หยิบไปทานเลยค่ะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ เอามาติดที่ทากาไว้เลยค่ะ คนไหนกลุ่มไหนระบายสีระบายสีค่ะ
สบาย
ค่ะกลุ่มไหนปั้นดินน้ำมันก็ปั้นไปเลยค่ะ
เอากลับบ้าน อยากกิน
เนตระบายสีลูก ระบายสีค่ะ นายปั้นดินน้ำ เนตระบายสีเลย นั่งเลยครับนั่งเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยอย่าทำเพื่อน กล้วยใช้สีเหลืองนะคะสีเหลือง yellow แอปเปิ้ลสีแดง ฉีกกระดาษเองเลย ใครเอากาวเพิ่มบอกครูนีนะคะ